สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันพุธที่ 20 กรกฎาคม พศ 2565 ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟคู่ GU สำหรับกราฟ GU เช้าวันนี้จบที่แท่งเขียวค่ะนะคะ แต่ว่าอยู่ area แนวต้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะว่ายังไง จบแท่งเขียวมีแรง buy มีโอกาสขึ้นนะ แต่เราต้องไปดูกันว่าจะ buy ที่ไหนอย่างไรนะคะ ตอนนี้นะคะ H4 นั้นอยู่ที่ area แนวต้านค่ะนะคะ มีการมาตรงนี้ต้องบอกว่าราคาโซนต้านของเขานะคะ วันนี้ถ้ามีแรงขึ้นต่อถึงจะขึ้นได้ ถ้าขึ้นไม่ได้อาจจะกดลงนะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ area ต้านและก็ต้านต่อไปอยู่ตรงนี้ ใน H4 นะคะมองเห็นต้านตรงนี้ อันนี้ต้าน 2 จุด ต้านจุดที่2อะ sell ได้ไหม sell ได้นะ แต่จุดแรกก็ต้องดูก่อน อย่างเช่น H1 ตรงนี้ H1 ตรงนี้คือแนวต้านค่ะนะคะเมื่อดู H1 ตรงนี้ต้องดูว่าเขาขึ้นได้ไหม ถ้าขึ้นได้แน่นอนจุด sell คือตรงต้าน H4 บนนะ ต้าน H4 บน จุด sell คือตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้คือเหมือนเขามีแรงขึ้น อาจจะมีการราคาขึ้นไปก่อน ไปดู time frame H1 time frame H1 นะคะ มีแรง buy ต้อง buy ที่รับนะคะ เพราะว่าถ้าขึ้นไม่ได้ปุ๊บ จะโยกลงมาแนวรับ จะโยกลงมาแนวรับตรงโซนนี้นะคะ ถ้าจะ buy นะ แต่ถ้าเขาขึ้นไปก่อน อันนั้นก็ต้องดูนะคะ รายละเอียดของกราฟในหน้างานอีกครั้งหนึ่งนะคะโค้ชแพมก็ยังมองว่านะคะเขายังจะมีแรงขึ้นอยู่ แต่ว่าดูที่ว่าเขาจะขึ้นได้มากน้อยแล้วไว้ถึงต้านจะว่ายังไง อาจจะมีกดลงมาแนวรับหรือเปล่าแล้วต้องไปอ่านกราฟเช็คกราฟรูปแบบกราฟอีกครั้งหนึ่งเพราะตรงนี้มันจะอยู่โซนแนวต้าน H4 นะคะ ถ้าขึ้นไม่ได้ปุ๊บมันจะโยกมาโซนประมาณแบบนี้นะคะ ดังนั้นก็นะคะรอ buy ที่แนวรับแล้วกันเนาะและตรงนั้นคือโซนต้านค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปนะคะ ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวัน ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการเป็นเทรดเดอร์ และก็มีความสุข